ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมน้องพี่ทุกท่วนหน้าทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั่วทั้งโลกา มาฟังเทศนา มหาชาติออนไลน์ทั่วโลกในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา นั่นก็คือวันมาฆบูชา อาตมาภาพขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่านได้มาสดับพระธรรมเทศนาฟังเทศมหาชาติประกาศพระธรรมถ่ายทอดสดในเวลาตั้งแต่เช้าจรดค่ำนอกจากทุกท่านจะได้ฟังธรรมอย่างเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมได้ฟังพระธรรมเทศนาจากหลากหลายพระเถราจารย์ที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาแสดงให้ทุกท่านได้สดับรับฟังและข้อคิดคติธรรมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วก็จะได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มหาศาลในการสดับพระธรรมเทศนามหาชาติในคัมภีร์พระมาลัยได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดใครก็ตามมีโอกาสได้สดับพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดกครบทั้งสิบสามกัณฑ์พันพระคาถาจบภายในวันเดียวบุคคลผู้นั้นก็จะได้มีโอกาสเกิดทันศาสนาพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาอุบัติตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการเบื้องหน้าจะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครจะร่ำรวยมากล้นทุกคนขอเจริญพร